พระรอดนะครับอ่าซึ่งพระรอดเนี่ยเรากำลังเล่าอยู่ใน ในตอน อี พี ของช่องเปิดกรุพระพ่ออ่าถ้าใครอยากที่จะชมแบบละเอียดละเอียดนะครับก็ไปชมใน อี พี ของเราได้ นี่
อืม
อ่าองค์นี้นะครับก็ดูพอส่องใกล้ๆเนี่ยเห็นว่าหน้าตาท่านเนี่ยเหมือนจะยิ้มยิ้ม นะด้วยแสงเงาที่ตกกระทบเนี่ย ก็เลยทำให้เหมือนเป็นปากยิ้ม
อืมองค์นี้เป็นพระที่พุทธศิลป์สวยงามมากแล้วกดพิมพ์ได้ด้วยสวยงาม
ครับ
แล้วก็ดูตำหนิ ดูตำหนิคือดูเอกลักษณ์ของพระแท้เนี่ยมีอยู่ครบ
อืม
คืออันแรกเนี่ยให้ดูว่าต้องมีครีบบางๆ
ครับมีครีบอย่างนี้
ถ้าครีบบางๆเนี่ยจึง จะไม่ใช่พระที่ ทำทีหลัง เพราะทำทีหลังทำใหม่เนี่ยไม่ได้อายุเนี่ยจะไม่เกิดครีบบางอย่างนี้ แล้วก็มีรอยแตก
อืม
รอยมันอะไรครบถ้วนทุกประการ
อืม
เรียกว่าเป็นพระดูง่าย
อ่าดูง่ายแล้วก็สีดำปีเกตนะไม่ไม่มีปลอมเหรอ
อืม ไม่มีปลอม